สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้ baanfai channel นะครับ พาท่านมาที่ด่านพรมแดน สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ สี่ ครับ ตอนนี้ก็กำลังเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ วันนี้บรรยากาศที่หน้าด่านคึกคักเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าทุกๆเช้าในแต่ละวันนะครับ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ เป็นต้นไปนักท่องเที่ยวก็จะหลั่งไหลกันมาที่นี่ครับ เพื่อที่จะต้องอ่าเช็คเอาท์ออกจากประเทศไทย เพื่อที่จะเดินทางไปยังสปปลาวครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่หน้าด่านพรมแดนวันนี้นะ มีแต่นักท่องเที่ยวมีแต่ฝรั่งนะครับ ต่างก็จะมุ่งหน้าไปยังเมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางครับ เพราะว่าในแต่ละวันนั้นนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายร้อยคนครับ ที่จะนิยมในการเดินทางไปยังหลวงพระบาง ก็ต้องการเตรียมตัวกันแต่เช้านะครับ เพื่อที่จะข้ามด่าน วันนี้ผมมาที่ด่านแต่เช้าครับ ก็ตกใจเลยครับ วันนี้ที่ด่านแห่งนี้นะครับ ก็คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ต่อแถวกันยาวเหยียดเลยครับ วันนี้เพื่อที่จะสแตมป์พาสปอร์ตเพื่อที่จะเดินทางไปยังประเทศลาวครับ นั่นแหละครับ ก็ Lonely Planet ก็จัดให้ลาวเป็นประเทศที่น่าไปเที่ยว เป็นประเทศที่น่าไปชม และก็เป็นประเทศที่น่าไปเยือนในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้ที่หน้าด่านเชียงของนะครับ เต็มไปเลยไปด้วยนักท่องเที่ยว เต็มไปด้วยฝรั่งนะครับ เพราะว่าทุกๆคนต่างก็มีความตั้งใจที่อยากจะล่องโขงด้วยเรือช้า แล้วก็เรือสำราญนะครับ ก็วันนี้มีทั้งเรือโดยสารทั่วไป แล้วก็เรือโดยสารที่เป็นเรือสำราญ หรือที่เราเรียกกันว่า cruise boat นะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับ ก็เดินทางโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเดินทางโดยทางเรือนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่จะชมโขง ชมความงดงามของแม่น้ำโขงนะครับ ชมวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่สองฝั่งโขง ซึ่งถือว่าการเดินทางโดยสไตล์แบ็คแพ็คนะครับ และก็เดินทางโดยเรือช้า การมุ่งหน้าไปยังเมืองมรดกโลกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทาย แล้วก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างเดินทางไปสปปลาวครับ ซึ่งการเดินทางด้วยเรือไปยังหลวงพระบางนั้นนะครับ ในปัจจุบันนั้นก็ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าปากต่อปากนะครับ เล่าสู่กันฟังนะตั้งแต่รุ่นต่อรุ่นนะครับ ที่ทราบว่าในแต่ละวันนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะคราคร่ำเพื่อที่จะเดินทางไปยังประเทศลาวนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็เดินทางมาที่ด่านก็ รู้สึกว่านักท่องเที่ยววันนี้ก็ถือว่าเดินทางมามากพอสมควรนะครับ การเดินทางล่องโขงนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์นะครับ ซึ่งในตอนนี้ธุรกิจด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะการ ล่องเรือไปหลวงพระบางนั้นนะครับก็ได้รับความนิยม เป็นอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยวนะครับถือว่าเป็น โปรแกรมสำคัญเลยนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับหลังจากที่ท่องเที่ยวในประเทศลาวแล้วนะครับก็จะเดินทาง ต่อไปยังประเทศที่สามนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ออกด่านมายังสปป.ลาวที่ห้วยทรายวันนี้นะครับก็ โดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยว ในประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเชียงใหม่เชียงรายนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเช็คเอาท์นะครับออกมายังประเทศลาว โดยจุดที่นักท่องเที่ยวเดินทางออก มากที่สุดนะครับก็จะเป็นที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่สี่ที่เชียงของแล้วก็ห้วยทรายครับ ซึ่งในแต่ละวันนั้นมีนักท่องเที่ยวหลายร้อยคนนะครับซึ่งทราบว่า ในแต่ละวันในช่วงนี้นะครับเฉพาะสโลว์โบ๊ทแล้วก็ถือว่า ก็เกือบสามลำเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า เรือโดยสารเนี่ยนะครับหนึ่งลำก็จะบรรจุผู้คนได้ร้อยกว่าคนนะครับ สามลำก็สามร้อยกว่าคนนะครับซึ่ง เรือช้าหรือเรือธรรมดาเนี่ยก็จะใช้เวลาในการล่องโขงเนี่ยนะครับ เจ็ดชั่วโมงนะครับเรือก็จะออกในเวลา สิบนาฬิกานะครับซึ่งก็ในแต่ละวันนั้นนะครับก็จะมีเรือออกทุกวันนะครับ ทุกๆวันเลยนะครับในเวลา สิบนาฬิกาซึ่งก็จะถือ การเดินทางเป็นมาตรฐานเลยนะครับ ซึ่งนอกจากจะมีเรือช้านะครับเรือโดยสารเรือธรรมดาแล้วก็ยังมีเรือสำราญนะครับ เรือสำราญนั้นนะครับก็จะล่องโขง ก็ตั้งแต่ห้วยทรายไปยังเมือง ปากแบงเนี่ยนะครับก็จะ มีนักท่องเที่ยวที่นิยมเดินทางไปด้วยเรือสำราญหรือเรือ cruise boat หรือ luxury boat นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรือขนาดเล็ก ที่เดินทางช่วงระหว่างห้วยทรายไปยังหลวงพระบางนั้นนะครับ ซึ่งลำไหนก็จะบรรจุไม่เกิน สามสิบ คนนะครับซึ่ง ภายในเรือก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายทุกๆอย่างนะครับ จะเป็นเรื่องอาหารการกินนะครับเครื่องดื่ม อาหารว่างนะครับแล้วก็จะมีไกด์ ที่คอยแนะนำช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะก็ เรือเหล่านี้ในแต่ละวันนะครับ พวก Luxury Boat หรือ Cruise Boat เนี่ยนะครับ ก็จะแวะพักท่องเที่ยวนะครับ ชมวิถีชีวิตผู้คนหรือหมู่บ้านที่กำหนดให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะครับ วันละหนึ่งที่นะครับ วันที่สองนี่เรือก็จะเดินทางออกจากปากแบงเพื่อไปยังหลวงพระบางนะ วันที่สองนี่ก็จะใช้เวลาในการเดินทางนานหน่อยครับ ก็จะประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก่อนถึงหลวงพระบางนักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็จะแวะเที่ยวที่ถ้ำติ่งนะครับ ปากน้ำอู จากนั้นก็จะ เดินทางจนถึงหลวงพระบางในช่วงเย็นนะ ราวๆเวลาหกโมงเย็นก็จะถึงหลวงพระบางในวันที่สองนะครับ สำหรับเรือสำราญที่ผมกล่าวมาดังกล่าวแล้วนอกจากจะมีเรือสำราญขนาดเล็กที่ล่องโขงจาก ห้วยทรายไปยังหลวงพระบางแล้วก็ยังมีเรือสำราญขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังได้รับความนิยมนะครับเป็นอย่างมากในหมู่ นักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเรือสำราญขนาดใหญ่แล้วนะครับ ก็จะวิ่งจาก เวียงจันทร์นะครับ ก็คือวิ่งทวนโขงจากเวียงจันทร์ มาที่ห้วยทรายนี้นะครับ ก็ ใช้เวลาการเดินทาง วิ่งทวนโขงขึ้นมาเนี่ยก็ประมาณ สิบ วันนะครับ ก็ วันแรกก็จะออกจากเวียงจันทร์นะครับ ก็ ในช่วงนี้น้ำโขงลดเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวก็จะเดินทางด้วย รถยนต์บ้างหรือว่าเรือเล็กบ้างนะครับ มา ขึ้นเรือแถวแถว บ้านวังนะครับ เมืองหมื่นแขวงเวียงจันทร์เนี่ยนะครับในช่วงเช้า จากนั้นเรือก็จะออกมาจนถึงเมืองปากลายนะครับ คืนแรกนักท่องเที่ยวก็จะพักที่แถวแถวเมืองปากลายนะครับแขวงชัยบุรี จากนั้นวันที่สองก็จะวิ่งจาก ชัยบุรีนะครับที่เมืองปากลายมาจนถึงบริเวณท้ายเขื่อนนะครับ ท้ายเขื่อนชัยบุรีเพื่อที่ จะผ่านประตูเขื่อนนะครับ วันที่สามก็จะวิ่งผ่านประตูเขื่อนมาจนถึง หลวงพระบาง นะครับ จากนั้นนักท่องเที่ยวก็จะเที่ยวที่เมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางเนี่ยนะครับก็ประมาณ สามคืนกับสองวันนะครับ ก็จากนั้นนะครับในวันที่ห้าก็จะเดินทางอ, ออกจาก หลวงพระบางนะครับมุ่งหน้า ขึ้นเหนือนะครับไปเที่ยวที่ถ้ำติ่งนะครับแล้วก็ พัก เลยปากอูมานิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็จะเดินทาง ต่อนะครับจาก แถวปากอูนะครับมาจนถึงเมืองปากแบงนะครับก็จะพักก่อนถึงเมืองปากแบง แล้วก็ อีกวันหนึ่งก็จะเดินทางออกจากเมืองปากแบงมาที่ แถวแถวก่อนถึงเมืองปากทาก็แถวแถวก้อนตื้นนะครับแถวแถวเมืองก้อนตื้น จากนั้นก็จะเดินทางมาที่ห้วยทรายนะครับแล้วก็ข้ามโขงที่ เชียงของนะครับจากนั้นนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็จะไปเที่ยวที่เชียงรายบ้าง สามเหลี่ยมทองคำบ้างนะครับแล้วก็เรือ เหล่านี้ก็จะรอรับนักท่องเที่ยวอีกชุดหนึ่งนะครับที่จะล่องโขงลงไปทางใต้นะครับ ก็จะใช้เวลาสิบวันเหมือนกันนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ผมสังเกตเห็นว่าการล่องโขงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือแบบธรรมดา เรือแบบครูซโบ๊ทแบบระยะสั้นนะครับจากห้วยทรายไปยังหลวงพระบาง หรือ luxury boat นะครับเรือ วิ่งแม่น้ำโขงขนาดใหญ่ที่วิ่งจากเวียงจันทร์มาจนถึงห้วยทรายนั้นนะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับในหมู่นักท่องเที่ยวนะครับ ก็ ลาวแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความงดงามทางด้านธรรมชาติ วัฒนธรรมและความเป็นอยู่หรืออาหารการกินก็คล้ายกับคนไทยนะครับ โดยเฉพาะหลวงพระบางแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหรือเป็นจุดหมายปลายทาง ของนักท่องเที่ยวนะครับที่ มีความประสงค์ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวกันนะครับ สมแล้วนะครับที่ Lonely Planet นั้นได้จัดให้ลาวนั้น เป็นประเทศที่น่าไปเยี่ยมเป็นประเทศที่น่าไปชมนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะ เราจะสังเกตเห็นว่าที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับ เชียงของห้วยทรายแล้วนะครับในแต่ละวันนั้น หลายร้อยคนนะครับ นักท่องเที่ยวจะหลั่งไหลออกด่านในตอนเช้านะครับซึ่งทุกๆเช้าแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกานะครับที่ด่านเชียงของเนี่ยครับ ก็จะคาคล่ำไปด้วยผู้คนเป็นอย่างมากครับ ครับก็สมแล้วนะครับ ที่ลาวเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมที่ช่อง baanfai channel นะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกันครับขอบคุณมากครับ